หมู่บ้านห่าปอบ ชัยเป็นเด็กต่างจังหวัด ตอนสมัยเรียนชัยมีเพื่อนสนิทชื่อก้อง บ้านอยู่ภาคอีสาน แต่ก็เข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ทั้งสองคนสนิทกันมาก แต่เมื่อเรียนจบต่างคนต่างแยกย้ายไปมีชีวิตและหน้าที่การงานของตัวเอง ในยุคนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ใช้กันอย่างแพร่หลายเหมือนสมัยนี้ การติดต่อสื่อสารจึงทำได้แค่ส่งจดหมายหากัน ทั้งคู่ถ่ายรูปส่งกลับไปมาให้กันและกันบ้าง ชัย นึกอยากไปเที่ยวบ้านก้องให้หายคิดถึง จึงได้เขียนจดหมายไปบอกก้องว่าอยากไปหา จะพยายามเก็บวันลาพักร้อนจะได้ไปอยู่นานๆ แต่หลังจากนั้นชัย ก็ได้รับแค่จดหมายตีกลับมาตลอด ชัยก็ยังเขียนส่งไปเรื่อยๆ พอรู้สึกเป็นห่วง เมื่อเพื่อนไม่ตอบกลับมาเลยเกือบจะปีหนึ่งแล้ว และในที่สุดก็ถึงเวลาพักร้อน ชัย จึงตัดสินใจเดินทางไปหาก้องด้วยตัวเอง โดยใช้ที่อยู่ในจดหมายที่ส่งให้กัน เงียบหายไปขนาดเนี่ยไม่ตายห่าไปแล้วเหรอวะไอ้ก้อง การเดินทางก็ใช้บริการรถไฟ และต่อด้วยรถสองแถว โดยรถจะมาจอดที่หน้าอำเภอที่ก้องอยู่ ชัยต้องหาทางไปยังหมู่บ้านของเพื่อน ซึ่งก็ถามคนแถวๆนั้นว่าพอจะมีรถรับจ้างพาไปได้บ้างไหม ลุงครับ คือผมจะไปหมู่บ้านดอนยางนา ไม่ทราบว่าพอจะมีรถรับจ้างบ้างไหมครับ หมู่บ้านดอนยางนาเหรอ ไม่รู้เว้ย มันน่าแปลก เมื่อชัยบอกว่าจะไปหมู่บ้านที่ก้องอาศัยอยู่ คนที่ถูกถามก็ทำหน้าอึ้งอึ้งเหวอเหวอแล้วกลืนน้ำลายเฮือกลงคอแทบทุกคน บางคนเดินหนีเลย บางคนมองหน้าชัยด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ทำให้ชัยรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในคำตอบของพวกเขา ชัย เดินไปที่ตลาดนัดเล็กๆแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ จนได้เจอป้าที่ขายกล้วยแขกอยู่ริมถนน โดยโกหกแกว่าบ้านญาติอยู่ที่นั่น เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ คือผมมีญาติอยู่ที่นั่นครับ แล้วเขาส่งจดหมายให้มาหาครับป้า ป้าช่วยผมหน่อยนะ
แถวนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรอก ถ้าจะหาจ้างกันเองก็ได้ ป้าช่วยหาให้ แต่ก็คงไปได้แค่ปากซอยทางเข้าหมู่บ้านเท่านั้นนะ ที่เหลือเองก็ต้องเดินเข้าไปเอง
ไม่เป็นไรครับ แค่ปากซอยก็ได้
เอ็งต้องระวังตัวให้ดีนะไอ้หนุ่ม
ชัยได้แต่พยักหน้าแล้วไม่ได้ถามอะไรต่อ แต่ก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าต้องระวังอะไร เมื่อหลานของป้ามาถึงชัยก็นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซคันเก่า เขาพาขับไปเรื่อยๆ เส้นทางเริ่มแคบและมีต้นไม้สองข้างทางทึบหนา พ่อหนุ่มไม่ค่อยมีใครเข้าไปที่นั่นหรอกนะ อ๋อครับผมมาหาเพื่อน คือเราเป็นญาติกันนะครับ ขอให้เองโชคดีก็แล้วกัน หลานของป้าจอดรถตรงที่ชัยคิดว่าน่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นทางเดินเท้าแคบๆสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมหนาทึบ หลานป้าที่ขายกล้วยแขกโบกมือลา เมื่อชัยลงจากรถ แล้วก็รีบขับกลับไปอย่างรวดเร็ว โห ทางรกขนาดนี้เลยเหรอวะ วังเวงชิบ อะไรหลายๆอย่างมันเริ่มทำให้ชัยรู้สึกแปลก แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรมาก ชัย ตัดสินใจแบกเป้ใบเดียวเดินตามทางไปเรื่อยๆเจอบ้านคนก็แวะถามทาง แต่ชัย กลับได้รับการถูกมองด้วยสายตาบึ้งตึง ก่อนจะปิดประตูใส่หน้าแบบไม่ใยดี แล้วไม่ได้เป็นแค่บ้านเดียวด้วย เป็นทุกหลังที่ชัยเจอ ขอโทษนะครับลุง ลุงรู้ไหมว่าบ้านไอ้ก้องมันอยู่หลังไหน คือผม ชัย ก็พยายามขอความช่วยเหลือถามหาบ้านก้อง แต่พวกเขาแค่มอง แล้วก็เดินตัวแข็งทื่อผ่านไป เหมือนพวกเขาไม่มีชีวิต เหมือนชัยไม่มีตัวตน ยิ่งตอนนี้ตะวันโพล้เพล้ด้วยแล้ว อากาศในหมู่บ้านชนบทที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยป่าก็เริ่มเย็นเยือก เอ้า คนพวกนี้เขาเป็นอะไรกันวะแปลกจริงอ่ะเขาไม่พูดไม่คุยกันบ้างหรือไงวะ ชัยหยิบรูปถ่ายที่เอาติดกระเป๋ามาด้วย แล้วพยายามสังเกตสภาพแวดล้อมแถวๆนั้นว่าบ้านหลังไหนควรจะเป็นบ้านของก้อง จนกระทั่งได้มายืนอยู่ที่บ้านไม้ยกสูงหลังหนึ่ง ซึ่งลักษณะการก่อสร้างก็ไม่ได้ต่างจากบ้านหลังอื่นๆ แต่มันก็คุ้นตาเขามากเมื่อเทียบกับรูปภาพ
มาหาใคร
เสียงนั้นดังขึ้นจากด้านหลังทำเอาชัยสะดุ้ง พอหันกลับไปก็พบว่าเป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ผมมาหาก้องครับ นี่ใช่บ้านก้องไหมคือผมเป็นเพื่อนกับมันเนี่ย
หลังนี้แหละ ฉันเป็นแม่มันเอง
แล้วก้องมันอยู่ไหนครับ
มันไม่อยู่
เกิดอะไรขึ้นกับก้องครับคือมันไม่ยอมตอบจดหมายผมมาเป็นปีแล้วอ่ะผมเป็นห่วงมันถึงได้มาหามันที่นี่
กลับไปเถอะ
แต่ผม
ฉันบอกให้แกกลับไปยังไงล่ะ
ไอ้ชัยนั่นแกเหรอ แกมาทำอะไรที่นี่วะ ก้องเฮ้ยข้าก็มาหาเองนี่ไงติดต่อไม่ได้เลยอ่ะข้าเป็นห่วงรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย งั้นขึ้นบ้านก่อน สีหน้าของก้องไม่สู้ดีนัก ก่อนจะตบไหล่เพื่อนแล้วพาขึ้นไปบนบ้าน เมื่อได้ย่างเข้าไปในตัวบ้านของก้อง ชัยรับรู้ได้ถึงกลิ่นเหม็นสาบแปลกๆ กลิ่นเหมือนมีซากอะไรที่ตายมานานแล้ว นี่ก็ค่ำแล้วกินอะไรมาหรือยังอ่ะแล้วเอาอะไรติดตัวมาบ้าง ข้าก็ซื้อขนมติดกระเป๋ามาเยอะเลยอ่ะน้ำอัดลมน้ำผลไม้ก็มีเอามาฝากแกกับแม่ด้วย แกเก็บไว้กินเถอะแล้วถ้าแม่ข้าเอาอะไรให้กินก็ไม่ต้องกินนะ เอ้าทำไมวะข้าไม่ได้รังเกียจบ้านแกเลยนะเว้ย เอ็งเชื่อที่ข้าพูดเถอะแล้วพรุ่งนี้เช้าอ่ะเอ็งตื่นตอนไหนก็รีบออกไปจากหมู่บ้านตอนนั้นเลยเข้าใจไหม เฮ้ย อะไรของแกวะไอ้ก้องแล้วนี่ข้าก็อยากคุยกับแกว่าแกหายไปไหนทำไมไม่ติดต่อมาเลย ข้ามีความจำเป็นเอาเป็นว่าเอ็งกินของที่มีอยู่นั่นแหละเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำอาบท่าทำธุระให้เรียบร้อยนะแล้วก็มานอนห้องนี้ถ้าเข้านอนแล้วห้ามเปิดประตูหน้าต่างเด็ดขาด อะไรวะหมู่บ้านแกนี่มันแปลกๆนะคนบ้านนี้ก็ด้วย ข้าถึงบอกไงว่าห้ามอะไรบ้างเอ็งก็เชื่อข้าเถอะข้าหวังดีนะ ก้องบอกแล้วหยิบผ้าขาวม้ากับผ้าขนหนูเอามาให้ชัย ผลักไสให้เขาลงไปเข้าห้องน้ำ ชายหนุ่มก็ทำตามแบบงงๆคิดว่าอีกเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จค่อยมาถามไถ่พูดคุยกันให้รู้เรื่องสักที ที่นี่แปลกมากจริงๆไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ยังพอเข้าใจ แต่ตะเกียงสักดวงหรือคบไฟสักอันก็ไม่มีเลย ทั้งหมู่บ้านมืดสลัวมีแต่แสงจันทร์แสงดาว ซึ่งพอสายตาของชัยปรับการมองเห็นได้ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ หลังจากอาบน้ำเสร็จชัยก็รีบขึ้นบ้านแต่กลับไม่พบใครเลย ไม่ว่าจะเป็นก้อง หรือแม่ของเขา ถ้าไอ้ก้องไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยเราคงคิดว่ามันอยู่ในหมู่บ้านผีแน่ๆ ที่นี่มันน่าขนลุกขนพองยังไงก็ไม่รู้สิ ชัยรีบเข้าห้องแล้วล็อกกลอนทันที เขาสัมผัสได้ถึงความผิดปกติอย่างรุนแรง และเฝ้ารอว่าอีกเดี๋ยวก้องกับแม่คงจะกลับมา แต่ดึกมากแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าใครจะกลับมา ขณะที่นอนหลับอยู่ชัย ก็ได้ยินเสียงตะกุกตะกักตรงฝาบ้านด้านนอก เหมือนมีตัวอะไรคลานไปมา ชัย ลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเปิดหน้าต่างออกไปดู โดยลืมไปว่าก้องได้ห้ามเอาไว้ แล้วแสงจันทร์ในคืนเพ็ญก็ทำให้ชัยเห็นว่า มันเป็นแม่ของก้องนั่นเอง ที่กำลังไต่ฝาบ้านในลักษณะสี่ขาแลบลิ้นยาวเฟื้อยสีดำเมื่อมตรงเข้ามาหาเขา
ไม่ข้ากินซะเถอะ
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ชัยล้มทั้งยืน แล้วอยู่ๆก็มีใครบางคนมาปิดหน้าต่างทันที ไง ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าให้นอนเงียบๆห้ามเปิดประตูหน้าต่าง ไอ้ก้อง เป็นก้องนั่นเองแต่น้ำเสียงและแววตาที่เปลี่ยนไปของมัน ทำให้ชัยอ้าปากค้างอึดอัดจนหายใจไม่ออก ในตาของมันเป็นสีขาวทั้งดวง ไม่มีสีดำอย่างคนปกติ และลิ้นที่ดำยาวออกมา เพียงเท่านั้นแหละสติชัยก็ดับวูบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอีกเลย ชัยตื่นเช้ามาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นในห้องที่เต็มไปด้วยใยแมงมุมและฝุ่น ชัยไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบหยิบกระเป๋าแล้วเปิดประตูห้อง พอออกไปด้านนอกก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มันเหมือนบ้านร้าง ชัย หาทางออกจากหมู่บ้านตามทางมีเพียงร่องรอยว่าเคยเป็นทางเท้าซึ่งไม่ได้ถูกใช้งานมานานมากแล้ว เพราะต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมรกครึ้ม พอออกมาที่ถนนใหญ่ได้ ชัย ก็รีบวิ่งไปยังเส้นทางที่นำไปในตัวอำเภอ ขณะนั้นชัยพบกับลุงขับซาเล้งจึงโบกมือขอความช่วยเหลือ ลุงจอดรับและจะพาไปส่งในตัวอำเภอ ชัย เล่าเรื่องในหมู่บ้านนั้นให้ลุงฟัง ลุงจึงได้เล่าประวัติที่แท้จริงให้เขาฟัง ที่นั่นมันหมู่บ้านผีปอบ เอ็งเป็นใครมาจากไหนวะถึงไม่รู้เนี่ยไอ้หนุ่ม หมู่บ้านผีปอบเหรอครับ เป็นไปได้ยังไงอ่ะก็บ้านเพื่อนผมอยู่ที่นั่นน่ะ เอ้ยหมู่บ้านนั้นน่ะถูกปอบหาลงเมื่อเกือบปีมาแล้วไหลตายไปกว่าครึ่งหมู่บ้าน เขาว่าเป็นปอบหาก้อม ฤทธิ์มันแรงกว่าปอบธรรมดาหลายเท่า ถ้าเป็นคนเจ็บคนจิตอ่อนแค่มันเดินผ่านมันก็กินจนตายทั้งยืนได้แล้ว กว่าคนที่เหลือจะหาหมอผีมาปราบได้คนก็ตายเกือบหมดหมู่บ้านทีนี้ก็เกิดความเฮี้ยนจนคนรอดชีวิตอยู่ไม่ได้ต้องอพยพหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมด ถ้าอย่างนั้นลุงหมายความว่าไอ้ก้องเพื่อนผมมันก็ถูกปอบกินตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละคนปกติแถวนี้เนี่ยเขาไม่เฉียดไปหรอกเพราะเขารู้กันว่าผีเฮี้ยนก็เล่นตายไปค่อนหมู่บ้านขนาดนั้น เฮ้ยมิน่าล่ะ เราถึงไม่ได้รับจดหมายจากไอ้ก้องมันมานานแล้ว คนที่เขามาส่งเองเนี่ยเขาคงคิดว่าเองเป็นลูกหลานหรือทายาทมาดูที่ละมั้งไม่อย่างนั้นคงไม่ปล่อยให้มารนหาที่ตายหรอก หลังกลับจากศรีสะเกษชัย ยังได้พอมีวันหยุดเหลืออยู่ จึงได้บวชให้ก้องกับแม่ของมัน ชัยไม่รู้หรอกว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้น แต่ก็หวังว่าการบวชพระครั้งนี้จะทำให้ดวงวิญญาณของเพื่อนและแม่ของเพื่อนชัย ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นั่นอีกต่อไป หากต้องการดูต่อ Comment กันไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ